nè nói Đó là ăn em ơi Cơn bơm anh Cơn bơm Hả? Chị cơn bơm sẽ lại đơ nhỉ? คนพีน้องเ้ยไปดูนดู้นหน่อยคนเดียวเตื้อตือตื้อตื้อ้ถูกใจนูหน่อยขากพี่น้องปุ้นกู้เดียวอีกคุ้มงานเต้น e ไม่ตรงตรงน้องมอสบอ์มาขุนมากแอนเคมากกับขุน เสือทิพย์ทงนั้นแหละอยู่งานพระธาตุโพนพี่น้องไหมเพราะมีคนอยู่นะาสานึกว่ามีแตนู้นหน่อยเอ้อเฮ้ะเอ้ะ nhieu nạm nhiều ủy bơ tèn như đùng đùng vừa đạt tèng heng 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 lục cao mỗi phèn cả tết rồi លីណាយីវយីវយីវណេងណេងណេងណប់លោកអត់ទេណែស�ាហ៍ឡើងណែ นนพี่น้นองแต่ว่าส่วนหน้่งออกมาแต่่ายพระธาตเนี่ยส่วนออกมาบอกออกมาต้องใช้ไบกำ้องแคทไม่ไหวยางไร ມึงเมื่อวานนี้วันงานขาจ้าแท้มื้อนี้นะคนมาส่งผາาก,าก,าก็ก็หลายอยู่แต่ว่าเมื่อคืนนี้มีมอลําเรื่องเนาะแม่ตามนะ แม่บอกกล้าขึ้นสูงอีน้อง,ง,งมาบอกให้แกอย่าบอกไม่องเพิ่งจะขึ้นจึงสูงของคดูความใจมนันนะว่า้องสูงนะครับอีบูก้าขึ้นเนอะเอ้ยลอยไป Cứ ai đúng cứ ai đúng hả huh?

ค่าบ่ค่ากี่ร้อยน้องมดนำบ่อขึ้นพี่น้องมาในได้กับบ่อขึ้น ที่จ้างให้ขึ้นกบะปึนขนคนมา้ายเด็กขำมอนคนร้ายมาันก็ขึ้นเนี้ยคนคนคน,น้อยเดียวแกผู้ดังค้า